เทศบาลเมืองหัวหิน ร่วมรับฟังการนำเสนอระบบ Smart Glyph ค่ะ
ครับที่พูดไทยไม่ได้เพราะว่าภรรยาเลี้ยงดีนะฮะ
เวลา 10 นาฬิกาวันที่ 2 ธันวาคม 2564 นายนพพร
ไม่ต้องพูดภาษาไทยก็ได้
วุฒิกุล นายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน เป็นประธานการประชุมการเสนอโปรแกรม Smart Glyph โดยมีนายกิตติเฟื่องฟูผู้ช่วยนายกเทศมนตรี นายชิษณุพงษ์สุวรรณ นางสาวศิริดาทิติบรขจิต รองปลัดเทศบาลและหัวหน้าส่วนราชการ นายนิรันดร์ชัยสิริสัมปันโน ประธานกรรมการชมรมสตรองเทศบาลหัวหิน เข้าร่วมประชุมณห้องพูนสุข โดยบริษัท Smart Glyph นำโดยมิสเตอร์มาร์ตินโฮเล่และมิสเตอร์ปีเตอร์โรสเป็นผู้นำเสนอระบบปฏิบัติการดังกล่าว Smart Glyph เป็นระบบปฏิบัติการที่สร้างขึ้น เพื่อสามารถตอบสนองความต้องการของผู้ใช้บริการ สามารถประมวลผลได้รอบด้าน สามารถตอบรับและสื่อสารได้ทันที มีความสะดวกรวดเร็วและปลอดภัย เพียงใช้งานผ่านสมาร์ทโฟน เช่น การสแกนข้อมูลต่างๆ เพื่อเข้าถึงระบบฐานข้อมูล สืบค้นข้อมูลต่างๆ บนระบบออนไลน์ ซึ่งช่วยลดระยะเวลาในการสืบค้น อีกทั้งยังสามารถสื่อสารกับทางเจ้าหน้าที่ที่ให้บริการได้ทันที โดยทางบริษัทได้เสนอให้กับทางเทศบาลเป็นองค์กรต้นแบบ ในการใช้ระบบ Smart Glyph มาปรับใช้ภายในองค์กร เพื่อพัฒนาระบบต่างๆ ภายในองค์กรให้ทันสมัย และสอดคล้องกับนโยบาย Smart City ของผู้บริหาร ซึ่งจะนำโครงการเข้าประชุมในการพิจารณาต่อไป
พูดไทยไม่ได้ เพราะว่าภรรยาเลี้ยงดีนะฮะ